จักแล้วข้อยว่า มันก็มีในความมุ่งหมายปานนั้นนะครับผม
เลขคำชะโนด
แม่น
บ่ได้ซื้อเลขคำชะโนด
บ่ได้ซื้อแล้ว ก็มามีเลขแต่ความเสียดายปานนั้นแหละ นั่นละ นั่นละ มันก็แม่นตัวว่าหั่นแหละเลขตัวนี้ <laughs> นั่นละ ก็ว่าจักมันสิเข้าอยู่บ่ล่ะ
มันสิออกเลขลาวบ่เนี่ยว่ะ
อีหลีนะ
มันสิซื้อเลขใหญ่นี่
นั่นละ วันพฤหัสก็เลขใหญ่แล้วนี่ ก็อีหลีนะ มันก็แม่นคงแม่นนะ แม่น มันก็คงแม่นอยู่แล้ว แม่น